สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มเจอลุงปั่นจักรยานเก็บขยะเพจ Facebook บอลพาเที่ยวแบ็คแพคเกอร์บอลได้มีการลงเรื่องราวสุดประทับใจโดยได้ระบุว่าเรื่องราวของพี่สมพงษ์ผู้ภูมิใจในอาชีพเก็บขยะริมทางระหว่างทางขี่รถไปเที่ยวชัยภูมิผมสังเกตเห็นชายวัยประมาณ50ปีกำลังเข็นรถจักรยานคันเก่าๆอยู่ริมถนนเต็มไปด้วยกระสอบรุงรังเก็บขวดพลาสติกที่มีคนมักง่ายทิ้งไว้เกลื่อนริมทางมองดูก็รู้ว่าคงเร่ร่อนไปเรื่อยด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมจึงจอดรถดักสอบถามสวัสดีครับพี่เก็บขวดไปขายเหรอครับใช่ครับพี่สมพงษ์ตอบขายได้วันละเท่าไหร่ครับเนี่ย2วันหนหนึ่งได้ที่80บาทครับ แล้วทำไมต้องแขวนธงชาติไทยติดรถไปด้วยครับ ผมถามเพราะอยากรู้พี่สมพงษ์ตอบอย่างภาคภูมิมันเป็นธงเฉลิมพระเกียรติที่นายอำเภอให้ผมเนื่องจากผมทำความดีเก็บขยะริมถนนถ้าไม่มีผมคอยเก็บขยะจะเยอะกว่านี้ผมฟังแล้วอมยิ้มไม่รู้หรอกนะว่าชายเร่ร่อนคนนี้จะพูดจริงหรือเปล่าแต่รอยยิ้มและความภาคภูมิใจขณะพูดอันนี้ของจริงแน่นอนผมจึงอยากช่วยเท่าที่พอมีกำลังมอบเงินให้พี่สมพงษ์500 บาทพร้อมเนสกาแฟกระป๋องเขียวให้พี่แกได้ดื่มเพื่อความกระปี้กระเป๋าขอบคุณเรื่องราวดีๆให้ผมได้รู้ว่าแม้แค่คนเก็บของเก่าริมทางก็ยังมีความสุขและความภาคภูมิใจและขอบคุณเนสกาแฟกระป๋องสีเขียวที่สนับสนุนทุนให้ผมได้มีโอกาสส่งต่อคนอื่นขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ